การเริ่มต้นครั้งแรกมันไม่ง่ายหรอกค่ะ โดยเฉพาะกับสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน ตัวแทนท่านนี้เองก็เหมือนกัน เริ่มจากศูนย์ ไม่เคยคีย์งาน ไม่เคยใช้แอป ไม่รู้ว่าปุ่มไหนกดอะไรบ้าง แต่สิ่งที่แอร์เห็นในตัวเขาคือความกล้าเริ่มค่ะ วันนี้เขาทำได้แล้วนะคะ คีย์งานผ่านมือถือได้ด้วยตัวเอง เห็นค่าคอมมิชชั่นขึ้นหน้าจอแบบเรียลไทม์ เริ่มปิดการขายจริง ได้เงินเข้าจริง และตอนนี้เขากำลังขยายทีมของตัวเองได้แล้วด้วย มาค่ะ มาฟังความรู้สึกหลังจากคีย์แจ้งงานแล้ว มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ
เป็นกับตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณแอร์แนะนำมาพอติดติดตรงไหนก็ถามติดตรงไหนก็ถาม จนจบแล้วก็ปิดเคสนี้ได้ ซึ่งถามว่ายากไหมไม่ได้ยากไม่ได้ยากค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกของเรา มันก็เลยมองว่าทำให้เราอ่ะเฮ้ยไปไงต่อล่ะทำไมกดแล้วไม่ไปหรือว่าทำไมเราเอ๊ะมันคีย์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราบอกเฮ้ยทำไมมันคีย์ไม่ได้มันเป็นสีเทานะทำไมมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันซึ่งบางทีเราอาจจะทำไม่ครบขั้นตอนหรือทำไม่ถูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราไปต่อไม่ได้ แต่โชคดีที่ได้คุณแอร์แนะนำนะคะมันก็เลยไปได้ด้วยดีแล้วก็จบไปได้ด้วยดีเคสนี้ลูกค้าก็ได้รับเล่มกรมธรรม์แล้วเพราะว่ามีเมลเข้ามาแล้วว่าได้ส่งเล่มกรมธรรม์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือแต่ว่าจะตามลูกค้าอีกทีนึงว่าลูกค้าได้รับเรียบร้อยหรือยังนะคะ ก็ที่สิ่งสำคัญก็คือรายได้นะเยอะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เราสามารถเข้าไปคีย์เองได้ แล้วก็หักส่งได้เลยนะคะ เงินเราสามารถหักส่งได้เลย เพราะหรือเราจะลดให้ลูกค้า เราก็สามารถคลิกได้ว่าเราจะลดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งมันสะดวกสบายกับยุคสมัยนี้ทันกับยุคสมัยในการทำงานผ่านมือถือนะคะผ่านมือถือผ่านออนไลน์ ซึ่งมันตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้โยก็ได้แนะนำติดตัวก็ประมาณ 4-5 คนแล้วค่ะ แต่สำคัญก็คือยังไม่ได้สอนงาน เพราะว่าของโยจะมีอีกทีก็คือที่กรุงเทพตอนนี้กำลังให้รวมตัวยังไงก็ต้องได้ขอความช่วยเหลือจากคุณแอร์ให้เราเห็นแล้วว่าผลลัพธ์มันขนาดนี้ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่บอกต่อ ไม่ไปชวนแล้วก็ไม่ไปขาย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รอบตัวเราเป็นเงินหมดอยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะหยิบมันมาหาเราหรือเปล่า เพราะว่าทุกวันนี้เรามีเพื่อนมีพี่มีน้อง ทุกคนมีรถหมด เขาไม่ซื้อกับเราเขาก็ต้องไปซื้อกับคนอื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำไมไม่ให้เขามาซื้อกับเราล่ะยกเว้นแต่เราอ่ะไม่เปิดปากแล้วก็ไม่ชวนเขา
แอร์เชื่อเสมอว่าทุกคนเรียนรู้ได้ ถ้ามีคนจับมือสอนอย่างเข้าใจ และไม่ปล่อยมือกลางทาง วันนี้แอร์อยากขอบคุณที่เขาเชื่อในทีมของเรา และเชื่อในศักยภาพของตัวเองค่ะ หากคุณเองก็เคยกลัว เคยไม่มั่นใจ หรือเคยคิดว่าฉันจะทำได้ไหม แอร์ขอให้คุณกล้าลองนะคะ เพราะบางครั้งแค่มีคนอยู่ข้างๆ คอยสอน คอยบอกทาง คุณอาจไปได้ไกลกว่าที่คุณเคยคิดไว้ อยากขายประกัน อยากสร้างทีม แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ทักแอร์มาได้เลยค่ะ แอร์จะจับมือทำไปด้วยกันทุกขั้นตอน